สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่อาคาร Pilot Plant 2 นะครับ ซึ่งเป็นอาคารโรงงานต้นแบบด้านการผลิตอาหารแปรรูปผลิตภัณฑ์กลุ่มผักและผลไม้ภายใต้การกำกับดูแลของอุทยานวิทยาศาสตร์นะมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ วันนี้จะพาท่านไป สัมผัสในส่วนของการทำงาน นะครับ ซึ่งก็มีศิษย์เก่านะครับคณะเกษตรศาสตร์ ได้ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ จะไปพูดคุยกับ ศิษย์เก่า ซึ่งเราก็ได้นัดหมายไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือน้องออมสินนะครับ เดี๋ยวไป พูดคุยนะครับอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับน้องออมสินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตพูดคุยสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ น้องออมสิน
ได้ค่ะ
เพิ่มเติมแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อออมสินนะคะ ชื่อจริงก็คือบุศราวดีสมชัยค่ะ เป็นศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์สาขาเทคโนโลยีการอาหารค่ะ กันเก่ารุ่นที่30ค่ะ
ครับ รุ่นที่30
ใช่
ก็แสดงว่าเพิ่งสำเร็จการศึกษา
ใช่ค่ะเพิ่งจบ
ก็เพิ่งรับปริญญาที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็ตอนนี้ออมสินก็ทำงานอยู่ที่นี่ตำแหน่งอะไรนะครับออมสิน
เป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่ผลิตค่ะของ Pilot Plant
อ๋อเจ้าหน้าที่ผลิตส่วนงานที่นี่ออมสินดูแลอะไรบ้าง
ส่วนมากก็จะเป็นดูแลเกี่ยวกับกระบวนการผลิตนะคะ อย่างเช่นถ้ามีผู้ประกอบการสนใจอยากจะผลิตสินค้าชนิดหนึ่งเราก็จะมีหน้าที่ทำการ ออกแบบกระบวนการผลิตให้เขาแล้วก็รับผลิตให้เขาค่ะ โดยเราต้องไปควบคุมคุณภาพระหว่างกระบวนการผลิต
เดี๋ยวจะให้ออมสินพาชมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ว่ามีภายในมีเครื่องจักรอะไรยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวแต่งตัวหน่อยเดี๋ยวพาพี่ชมหน่อยแล้วกันนะครับ
โอเค ได้ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
เสร็จหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
มาเลยครับนี่ครับนี่ก็คือชุดที่จะเข้าสู่ในโรงงานนะครับต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยแบบนี้ออมสินเป็นไงที่นี่มี เพื่อนๆหรือว่ารุ่นพี่ของเราทำงานที่นี่เยอะไหม
ก็เยอะอยู่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นศิษย์เก่าของม.อุบลทั้งนั้นเลยค่ะ จะเป็นพวกพี่คณะวิศวะก็มี แล้วก็เทคโนโลยีการอาหารก็มีค่ะ
อ๋อ หลากหลายทีเดียวนะครับ ช่วงของการเรียนเป็นไงสนุกไหม
ก็ค่อนข้างสนุกนะคะ เพราะว่าสาขาเทคโนโลยีการอาหารค่อนข้างมีอะไรให้ทำที่หลากหลาย อย่างเช่นพวกการแปรรูปอาหาร การใช้งานเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าครับ แล้ว เห็นบอกว่า ในส่วนของออมสินนี้ช่วงของการเรียนนี้เป็นไงมีผลการเรียนที่ดีเยี่ยมเลย
ก็ ใช่ค่ะ ก็จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะใช่
โอ้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ผลการเรียนเท่าไหร่
3.87ค่ะ
อ๋อ 3.87 โอ้สูงทีเดียวนะครับเหรียญทองด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเหรียญทองด้วย
อ่ะ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาเข้าชมหน่อยนะครับห้องนี้ นะครับ นี่คือ
ค่ะ อันนี้จะเป็น
นี่ นี่คือห้องอะไรครับ
อันนี้คือห้องแปรรูปโดยใช้เครื่องทำแห้งแล้วก็เครื่องทำแห้งแบบ fluid dry bed ตัวนี้ค่ะอันนี้จะเป็นเครื่องทำแห้งแบบ fluid dry bed เอาไว้ทำแห้งพวกธัญพืชพวกเมล็ดถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ โอ้
ค่ะแล้วก็จะมีส่วนของเครื่อง spray dry อยู่ฝั่งทางนู้น
ครับ
ค่ะเอาไว้ทำ ของเหลวให้เป็นผง ใช่
ซึ่งแต่ละห้องก็จะมีผู้รับผิดชอบอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวรายละเอียดค่อย มาสัมผัสอีกครั้งหนึ่งในส่วนของผู้สนใจนะครับเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับไหนมีห้องไหนอีกครับ
อันนี้จะเป็นห้อง ทำแห้งแบบแช่เยือกแข็งค่ะ
อ๋อห้อง
ใช่
ฟิตได
ใช่ค่ะตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องตัวนี้
ครับ
ค่ะก็เอาไว้ทำแห้งเหมือนกันแต่ว่า
โอ้
รูปลักษณะ product ที่ได้ก็จะเหมือนของสดหน่อยแต่ว่าตัวอย่างก็จะเป็นในรูปของของแห้งค่ะ
ตรงนี้ออมสินได้ดู ลายเครื่องจักรตัวนี้ได้ดูช่วยไหม
ดูค่ะก็คือจะดูช่วยกันกับพี่อีกคนนึงค่ะก็คือควบคุมเครื่องจักรเซตเครื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ห้องด้านโน้นเหรอครับ
ห้องทางนู้นจะเป็นห้อง
เดี๋ยวไปดูหน่อย
ฆ่าเชื้อ แบบ UHT ค่ะซึ่ง มันก็จะทำแบบพาสเจอไรซ์ได้ด้วยค่ะ
ครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็น ห้องพาสเจอไรซ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเครื่อง
ครับผม
UHT ที่สามารถทำพาสเจอไรซ์ได้ด้วยใช่
ครับ เพิ่มเติมถ้าแนะนำเครื่องนี้เผื่อว่าผู้สนใจผู้ประกอบการสนใจนี้ ก็คือกระบวนการขั้นตอนของเครื่องนี้ทำงานยังไง
ก็คือเครื่องนี้ก็จะทำงานด้วย สมมุติว่าเรามีตัวอย่างที่เป็นของเหลวหรือน้ำผลไม้เงี้ยค่ะเราก็จะเอามาลงเครื่องตัวนี้โดยเครื่องตัวนี้จะให้ความร้อนผ่านท่อต่างๆแล้วก็ให้ความร้อนในระยะเวลาที่กำหนดที่เราเซตขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
อยู่ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นระบบ UHT หรือว่าระบบพาสเจอไรซ์อย่างเงี้ยค่ะ
มา อนุญาตมาด้านนอกหน่อยนะครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงอาคารนี้นะครับมีเครื่องมือเครื่องจักรอาจจะมีมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือส่วนหนึ่งที่เห็นเนี่ยคือยังเครื่องจักรยังเข้ามาไม่ครบนะคะยังมีอีกหลายเครื่องที่ โรงงานเราจะต้องมีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอาคาร Pilot Plant มี2อาคาร
ใช่ค่ะ
แต่ก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
Pilot Plant หลังที่1นี้เกี่ยวกับอะไรนะ
เป็นโรงงานแปรรูปเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ค่ะ
อ๋อเนื้อสัตว์
ใช่ค่ะแต่โรงนี้จะเป็นโรงงานแปรรูปเกี่ยวกับผักและผลไม้
ครับ เราก็จะดูแลตรงนี้
ใช่ค่ะ
ครับเป็นไงทำงานอยู่นี่ มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะเพราะว่าส่วนมากพี่ที่ทำงานก็เป็นพี่ที่ทำเคยเรียนอยู่ที่ม.อุบลทั้งนั้นค่ะพวกพี่ก็เป็นกันเองมากค่ะ
ครับ แล้วออมสิน ทำไม จบที่นี่แล้วทำไมถึงอยากอยู่ที่นี่ต่อเนื่องเลยครับ
เพราะว่า พอดีว่า อยากอยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันค่ะก็เลยเป็นห่วงก็เลยอยากอยู่ทำงานใกล้ๆท่านค่ะ
อ๋อก็คือออมสินเป็นภูมิลำเนาอยู่ที่ไหน
อยู่จังหวัดอุบลค่ะ
อ๋ออยู่บนอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
กลับไปเยี่ยมท่านบ่อยไหม
ก็กลับทุกอาทิตย์ค่ะ
ก็ถือว่า ได้ดูแลบุพการีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในการทำงานก็มีความสุขนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายหน่อยช่วงท้ายขออนุญาตเปิดหน้าออมสินหน่อย เปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหน้า
โอเค
เปิดหน้าสักเล็กน้อย
ค่ะ โอเคค่ะ
นะ ครับผมขออนุญาตท่านผู้ชมด้วยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ออมสินแล้ว ในส่วนของหลักสูตร อุตสาหกรรมเกษตรหรือว่าอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงหลักสูตรนี้ที่เรียนมา ตลอดหลักสูตรนี้ได้ความรู้เยอะไหม
ได้ความรู้เยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าบางที อย่างเช่นกระบวนการทำอาหารอย่างเช่นการฆ่าเชื้ออาหารเราจะเก็บให้มันได้นานๆเนี้ยเราก็ต้องจำเป็นเราต้องมีความรู้ในส่วนตรงนี้ค่ะอาจารย์ก็สามารถให้ความรู้เราได้แล้วก็มาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ หรือว่าเอามาใช้ในการทำงานเนี้ยได้เหมือนกันค่ะ
เผื่อว่าใครสนใจนักเรียนรุ่นน้องที่สนใจนะครับต้องเชิญชวนหน่อยออมสิน
ก็น้องๆคนไหนนะคะสนใจอยากเรียนเทคโนโลยีการอาหารนะคะก็สามารถเข้ามาสมัครที่ คณะเกษตรสาขาเทคโนโลยีการอาหารของม.อุบลได้นะคะก็มาเรียนกันเยอะๆค่ะ
ครับหรือไม่ก็ดูข้อมูลที่งานรับเข้าศึกษา
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับ ขอบคุณใครพิเศษบ้างครับออมสิน ขอบคุณพิเศษหน่อยก็แล้วกัน
ก็ ขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่ภาควิชาที่เคยสอนหนูมาแล้วก็ทำให้หนูมีวันนี้นะคะก็คือเอาความรู้มาใช้ในวิชาชีพของตัวเองค่ะ
ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งผู้ประกอบการนะครับที่อยากจะแปรรูป
ค่ะ
ผักและผลไม้ต้องมาที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีเพจไหมมีที่อยู่ติดต่อไหม
มีค่ะก็ search เข้าไปในเพจใน Facebook เลยค่ะโครงการอุทยานวิทยาศาสตร์หรือว่าโรงงานต้นแบบอุทยานวิทยาศาสตร์ของม.อุบลเนี่ยค่ะ
ขอบคุณออมสินอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับขอให้มีความสุขในการทำงานและประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนครับออมสิน
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ